สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราเลิกเรียนแล้ว พอดีเราหิวมาก เราจะไปร้านอาหารตามสั่งที่ที่หนึ่งกันค่ะ ไปดูกันเลยว่าเราจะไปร้านไหน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นสามแยกหน้าวิไลให้ทุกคนเลี้ยวซ้ายนะคะ ไปเส้นถนนวันเวย์ตรงไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนตามไปดูคลิปกันเลยนะคะ หลังเลิกเรียนรถก็จะเยอะมากแบบนี้เลยค่ะทุกคน ควรระมัดระวังกันด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟแดงที่หนึ่งนะคะทุกคนให้ตรงไปยาวๆเลยค่ะ ในคลิปเราขี่เลยมาสามไฟแดงแล้วนะคะทุกคน ให้ทุกคนตรงมาเรื่อยๆเลยค่ะ พอตรงมาเรื่อยๆนะคะ ทุกคนให้ทุกคนสังเกตทางด้านขวามือ จะมีป้ายสีแดงๆนะคะ พอทุกคนเห็นแล้วให้เลี้ยวขวาเลยค่ะ นี่ร้าน ตี๋ตามสั่งนะคะทุกคน
Wow.
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ จะมีพ่อค้าหนึ่งคนนะคะ ชื่ออาตีนะคะ นี่บรรยากาศภายในร้านก็จะชิวๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูนะคะร้านอาหาร จะมีทั้งข้าวอาหารจานเดียว เมนูกับข้าว แล้วก็เมนูเส้นค่ะ จะมีหลากหลายมากเลยค่ะทุกคน นี่เลย อันนี้เราก็กำลังนั่งจดเมนูกันอยู่นะคะ เราไม่รู้จะเลือกกินอะไรดีเลย อันนี้เราก็จดเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็มาตักน้ำรอข้าวมาเสิร์ฟนะคะ น้ำจะมีกลิ่นใบเตยอ่อนๆนะคะ อร่อยสุดๆแบบไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน พอเรานั่งไปสักพักนะคะ ข้าวก็มาเสิร์ฟแต่อะไรรู้ไหมคะพ่อค้าลืมไข่ดาวเรา แต่สิ่งที่เพื่อนทำคือ ขำค่ะ รอประมาณ5วิค่ะ ไข่ดาวเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะ นี่น่ากินไหมคะทุกคน ตามด้วยน้ำซุปนะคะ พอนั่งไปสักพักนะคะ ทุกคนข้าวผัดเพื่อนเราก็มาเสิร์ฟแล้วค่ะนี่ เรามาดูอินเสิร์ตทีละจานกันดีกว่าค่ะทุกคน
Wow.
ร้านอาหารตี๋ตามสั่งก็จะอยู่ตรงข้ามร้านถ่ายเอกสารกับร้านบะหมี่เกี๊ยวนะคะทุกคน พิกัดก็ตามในภาพเลยค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ นี่เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ร้านตี๋ตามสั่ง วันจันทร์ถึงวันเสาร์เปิด 11 โมงถึง 4 ทุ่ม แต่วันอาทิตย์เปิด 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะทุกคน มากินกันได้ค่ะ อร่อยมาก พิกัดตรงนี้นะคะ